สวัสดีค่ะ ลูกเพจ ThaiEnglish ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ Adjective clauses หรือว่า Relative clauses ในตอนที่ 3 กันแล้วนะคะ ในตอนที่ 2 นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการใช้ who, whom, whose นะคะ แล้วก็ that แล้วก็ which นะคะ กับคนหรือว่าสัตว์สิ่งของแล้วก็ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนตัวที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น which, that, where, when, why นะคะ หรือว่าการใช้ which ขยายทั้งประโยคเลยนะคะใครที่สนใจอยากเรียนแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูที่การ modify สถานที่กันบ้างนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ คนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ หรือว่าพวก English as a foreign language อย่างเรานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเรานึกถึงสถานที่เราก็จะนึกถึงคำว่า where เลยนะคะ แต่จริงๆเราจะบอกว่าไม่ใช่แค่คำว่า where นะคะ แล้วก็ where เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ นอกจากคำว่า where แล้วนะคะ จริงๆเราสามารถใช้คำว่า which แล้วก็คำว่า that ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ I live in Bangkok. Bangkok is the capital city of Thailand. ซึ่งเราจะเห็นว่าสิ่งที่ซ้ำของทั้งสองประโยคคือคำว่า Bangkok ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะให้ประโยคแรกนะคะ เป็นประโยคหลักเลยนะคะ ก็คือ I live in Bangkok เป็นประโยคหลักนะคะ เราก็เอาประโยคที่ 2 มาขยายนะคะ I live in Bangkok, which is the capital city of Thailand. ไม่ใช้ where นะคะ เพราะว่าหลักการใช้ where เนี่ย where จะต้องมี subject และ verb นะคะ ในขณะที่ which นะคะ จะตามด้วย verb เลยนะคะ และอันนี้นะคะ อาจารย์ใส่คอมมาด้วยเนื่องจากว่า Bangkok เป็นชื่อเฉพาะนะคะ เราไม่ต้องใส่ extra information ว่าเป็น the capital city of Thailand หลายๆ คนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็น I live in Bangkok, which is the capital city of Thailand นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าให้ประโยคที่ 2 เป็นประโยคหลักนะคะ ก็จะได้เป็น Bangkok where I live is the capital city of Thailand ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ มีอะไรหายไป where I live in หายไปถูกไหมคะ หลักการใช้นะคะ ก็คือว่าเมื่อเราใช้ where นะคะ เป็น relative pronoun นะคะ ที่ขึ้นต้น adjective clause นะคะ ก็ preposition ด้านหลังนะคะ จะหายไปนะคะ ก็อาจจะมีคำถามว่าอาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บ in ไว้ทำยังไง ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้ which นะคะ ก็จะเป็น Bangkok which I live in นะคะ สังเกตว่ามี which แล้วก็มี in ด้วยนะคะ is the capital city of Thailand ซึ่งตรงนี้เราจะสรุปได้ง่ายๆว่า which นะคะ ตามด้วย verb ในขณะที่ where นะคะ subject verb และ which นะคะ สามารถตามด้วย subject verb และ preposition ได้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอ่านตำรา grammar แบบ advanced นะคะ หรือว่าอาจจะเคยเห็นในหนังสือบางเล่มนะคะ เขาจะมีการโยกนะคะ เอา preposition ด้านหลังนะคะ ขึ้นมาไว้ข้างหน้า relative pronoun ได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราทำก็จะได้ว่า Bangkok in which I live is the capital city of Thailand บางครั้งเราอาจจะเคยเห็นโครงสร้างแบบ at which นะคะ อันนี้ก็คือมาจาก preposition ที่อยู่ข้างหลัง of which อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่า preposition ข้างหลังเป็นตัวไหน ซึ่งถ้าเรามองดีๆ at which ก็มีค่าเท่ากับ where นั่นเองนะคะ ก็สไลด์นี้นะคะก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นหลังจากที่เข้าใจว่า เอ้ย ปกติสถานที่จะต้องใช้ where where นะคะ ได้แต่ต้องมี subject มาคั่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้า which สามารถตามด้วย verb ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามี where นะคะ preposition นะคะ ด้านหลังหายไปนะคะ ถ้าอยากเก็บไว้ อยากเก็บ preposition ไว้ใช้ which นะคะ และนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะสลับ preposition นะคะ ขึ้นมาไว้ข้างหน้า relative pronoun ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะคะ อาจารย์มี 2 ประโยคให้นะคะ ประโยคแรกนะคะ Mahidol University is one of the best universities in Thailand นะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นโครงสร้าง academic writing เลยก็คือเราจะไม่ใช้แบบ something is the best หรือว่า she is the best นะคะ แต่ว่าเราจะใช้โครงสร้าง one of the แล้วตามด้วย plural noun นะคะ ซึ่งเห็นว่าหนึ่งในนี้นะคะ เพราะว่าในภาษา academic writing เนี่ยมันจะต้องแบบ safe safe นิดนึง คือจะต้องแบบไม่สุดโต่งเกินไปนะคะ จะเป็นภาษากลางๆนิดนึง อันนี้ก็จะเลยใช้ว่า Mahidol University is one of the best universities in Thailand ไม่ควรใช้ว่า Mahidol University is the best อย่างนี้นะ มันจะดูแบบมั่นใจจนเกินไปนะคะ แล้วก็ประโยคที่ 2 ที่อาจารย์มีนะคะ ก็คือ I am a student at Mahidol University อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ประโยคแรกนะคะ Mahidol University is one of the best universities in Thailand เป็นประโยคหลักนะคะ แล้วเราก็จะเอาประโยคที่ 2 นะคะ ไปขยายโดยทำเป็น adjective clause นะคะ อันนี้นะคะแน่นอนว่าMahidol University อยู่ด้านหลังเนาะเราก็สามารถที่จะใช้ where ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น Mahidol University where I am a student is one of the best universities in Thailand ตรงนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าอาจารย์ใส่คอมมาด้วยนะคะ ข้างหน้าข้างหลังของ adjective clause นี้ เนื่องจากว่า Mahidol University เป็นชื่อเฉพาะนะคะ ก็อะไรที่มาขยายก็จัดว่าเป็น extra information นะคะ ยังไงทราบแน่ว่าคำนามนี้คืออะไรสถานที่ไหนนะคะ สังเกตดีๆ ก็คือกฎเดิมเลยนะคะ ถ้ามี where preposition จะหายไปใช่ไหม where I am a student at หายไปนะคะ ถ้าอยากจะเก็บ at ไว้ใช้อะไรเชื่อมคะ ใช้ which นะคะ ก็จะได้ว่า Mahidol University which I am a student at นะคะ is one of the best universities in Thailand หรือที่เรียนกันไปแล้วนะคะ เราสามารถสลับ at นะคะ มาอยู่ข้างหน้า which ได้นะคะ ก็เอา preposition มาขึ้นก่อน relative pronoun ได้นะคะ ก็จะได้ว่า Mahidol University at which I am a student นะคะ is one of the best universities in Thailand นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ at which นะคะ preposition กับ relative pronoun นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ where นั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ preposition กับ which นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ where นะคะ หรือถ้าเราจะเชื่อมนะคะ โดยที่ให้ประโยคข้างล่างนะคะ I am a student at Mahidol University เป็นประโยคหลักนะคะ โดยที่ให้ข้างบนมาขยายนะคะ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ก็จะได้ว่า I am a student at Mahidol University, comma นะคะ เพราะว่า Mahidol University เป็นชื่อเฉพาะนะคะ which is one of the best university in Thailand นะคะคราวนี้นะคะ เรามาพูดถึงการใช้ that ในการเป็น relative pronoun นะคะ ขยายสถานที่กันบ้างนะคะ อาจารย์มีประโยคตัวอย่าง 2 ประโยคนะคะ อันแรกนะคะ I am a student at a university คือ a university นี่คือแบบเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ต่อมานะคะ A university is located in ศาลายานครปฐม ซึ่งประโยคนี้นะคะก็จะทำให้คำว่า university เนี่ยมันแตกต่างจาก university อื่นๆ เพราะว่าอยู่ที่ศาลายานครปฐม ซึ่งถ้าเรารู้เราก็จะรู้สึกว่า เออ นี่คือ Mahidol University นั่นเองถูกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมประโยคกันนะคะ I am a student at a university which is located in ศาลายานครปฐม เหตุผลที่เราต้องใช้ which เพราะอะไรคะ เพราะว่า which นะคะ สถานที่จะตามด้วย verb เลย ถ้าเราใช้ where จะต้องมี subject มาคั่นก่อนนะคะ อย่าลืมตรงนี้นะคะ แล้วก็กรณีนี้นะคะ อาจารย์ไม่ใส่คอมมาเพราะว่ามันเป็น essential information นะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ถ้าเป็น essential information นะคะ เราสามารถใช้ that แทน which ได้เลยค่ะ I am a student at a university that is located in ศาลายานครปฐมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากพูดเป็นชื่อเฉพาะนะคะ อย่างนี้นะคะ I am a student at Mahidol University, that is located in ศาลายานครปฐมไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันมาว่า that เนี่ยสารพัดประโยชน์มาก สามารถใช้ได้แทนทั้ง who whom นะคะ หรือว่า which นะคะ แต่ว่า that จะใช้กับ essential clause หรือว่า essential information เท่านั้น ดังนั้นนะคะ ถ้าเราใช้ that กับขยายคำนามนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างของ extra information เนี่ยจะผิดหลักไวยากรณ์ทันทีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปการใช้ that อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ that เนี่ยใช้ได้แบบทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกับคนนะคะ กับสัตว์นะคะ สิ่งของสถานที่นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องใช้ในกรณีที่เป็น essential information เท่านั้นนะคะ That gives essential information about the noun นะคะ ดังนั้นมี that ไม่มี comma นะคะ เพราะว่า comma เอาไว้ใช้ในกรณีที่เป็น extra information นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ The present that arrived this morning is for Miss Smith นะคะ present อันไหนนะคะ ซึ่งแบบเมื่อเช้าอาจจะมีหลายอัน แต่เราอยากจะบอกว่ามี present มาหลายอันนะคะ แต่เฉพาะอันที่มาเมื่อเช้านะคะ มีแค่อันเดียวหรือว่าอาจจะกี่อันไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้คืออยากจะบอกว่าข้อมูลนี้นะคะสำคัญนะคะ ละทิ้งไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเอาของอันของเมื่อวานมาอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ The test that is tomorrow will be very difficult test ที่เราจะต้องสอบพรุ่งนี้นะคะ จะยากมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆ มันอาจจะมีหลาย test แต่เราอยากจะบอกว่าอันไหนล่ะ อันพรุ่งนี้ แต่วันนี้สบายนะคะ ก็คือต้องการที่จะบอกว่านี่เป็น essential information นะคะ The dog that is brown is mine อาจจะมีหมาเยอะแยะไปหมดนะคะ มีสีน้ำตาล สีดำ สีอะไร แต่เราอยากจะบอกว่า ต้องสีน้ำตาลตัวนั้นนะของฉันนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราละไปเนี่ย เราก็จะไปได้หมาผิดตัวมาทันทีนะคะ The place that I visited last time was very crowded นะคะ The place that I visited last time อันนี้ก็คือใช้เป็นโครงสร้างแบบเหมือนแทน where ได้นะคะ เป็น the place where I visited ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ต้องใช้ในกรณีที่เป็น essential information นะคะสำหรับ that นะคะ อย่างที่ทราบกันก็คือว่า that เนี่ยไม่สามารถใช้กับ non essential clauses ได้นะคะ เขาบอกว่า a clause begin with that as an adjective clause cannot be used with non-essential clauses แน่นอนค่ะ นี่ตัวอย่างนะคะ Mr. James Smith เป็นชื่อเฉพาะเลยชื่อนามสกุล เราใส่ that is our boss comma ข้างหน้าหลัง ผิดนะคะ ผิดหลักไวยากรณ์ตรงนี้ต้องใช้จริงๆ ต้องใช้เป็น who นะคะ ผิดนะคะ ต่อมา People that work for this company retire at 60 years old. People นี่คือกว้างมาก แต่ถ้าเราใส่ that เป็น essential information นะคะ ว่าแบบคนที่ทำงานที่บริษัทนี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ยนะคะ บริษัทอื่นอาจจะเกษียณที่ 65 อะไรเงี้ย แต่บริษัทนี้เกษียณที่ 60 นะคะ The guy that asked you out last night is my younger brother. คำนี้นะคะ ask มีเสียง sk อยู่แล้ว เวลาเราเติม ed ไปนะคะ หลัง k นะคะ จะออกเป็นเสียงตัว t นะคะ ก็เป็น the guy that asked you out นะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าใช้ that นะคะ ต้องไม่ใส่ comma นะคะ เพราะว่ามันเป็น essential information ถ้าทำแบบนี้ก็คือผิดหลักไวยากรณ์นั่นเอง ความรู้นี้นะคะจะเป็นประโยชน์มากเวลาที่เราไปทำข้อสอบพวก error recognition นะคะ พวกจับผิด grammar นะคะ ต่อมานะคะ เวลาที่เราอยากจะ modify เวลานะคะ เราก็จะนึกถึงคำว่า when ค่ะ My brother came home last year. Last year I got married นะคะ อันนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอา adverb นะคะที่บอกเวลาไว้ท้ายประโยคนะคะ last year อันนี้ไม่ต้องใส่คอมมาแต่เมื่อเอามาขึ้นต้นประโยคนะคะ ก่อนที่จะถึงประธานนะคะ ต้องใส่คอมมาด้วยนะคะ เป็น last year, comma I got married นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคำที่ซ้ำกันก็คือคำว่า last year นั่นเองของทั้งสองประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมเลยค่ะ My brother came home last year when I got married. สังเกตเห็นว่าเมื่อใส่ when ปุ๊บนะคะ ก็ตามด้วย subject verb ปกตินะคะ แล้วก็ comma ที่เคยมีก็เอาออกไปนะคะ จากประโยคเก่านะคะ ก็จะเป็นโครงสร้าง when แล้วก็ subject verb นะคะ when ไม่สามารถตามด้วย verb ได้เลยนะคะ เป็น when subject verb นะคะ Last year โอเค อันนี้ when my brother came home I got married แต่ถ้าเป็นโครงสร้างประโยคเก่านะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาใส่คอมมาไว้ เราก็สามารถใส่คอมมาไว้ต่อได้เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างประโยคเดิมเลยนะคะ Last year when my brother came home I got married นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตประโยคแรกนะ My brother came home last year when I got married หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ complex sentence นั่นเองนะคะ มันคือ complex sentence เลยแหละที่ใช้ when เชื่อมนะคะ โอเค ต่อมานะคะก็คือเป็นเราจะเอา main clause ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย subordinate clause ในขณะที่ last year when my brother came home นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราเอา subordinate clause ขึ้นก่อนนะคะ comma แล้วก็ตามด้วย main clause นะคะ ตัวต่อมานะคะ เวลาพูดถึงเหตุผลนะคะคำว่า reason นะคะ ก็จะนึกถึงคำว่า why นะคะมาดูตัวอย่างค่ะ Can you tell me the reason why she can't go with us นะคะ why แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็ verb นะคะ We don't know the reason why our teacher is getting so angry. จริงๆ แล้วนะคะคำว่า why เนี่ย ถ้าเราใช้คำว่า that หรือว่า which เชื่อมนะคะ ก็พอได้นะคะ ก็มองว่าเป็นคำนามคำหนึ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คำว่า reason เนี่ยนะคะ มักนิยมไปกับคำว่า why มากกว่านะคะ ต่อมานะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากที่จะขยายทั้งประโยคข้างหน้าเลยนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ โดยใช้คำว่า which ใช้ which ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีคอมมาข้างหน้า which ด้วยเพื่อที่จะบอกว่าอันนี้เป็นการขยายทั้งประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ Everybody work hard to get this grammar book finished, comma which I think is amazing. กรณีนี้หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยทำงานหนักมากเพื่อที่จะให้หนังสือ grammar เล่มนี้เสร็จนะคะ ก็คือทั้งประโยคนี้เลย แล้วเราก็เลยขยายว่า ซึ่งฉันคิดว่ามัน amazing มากเลยนะนะคะ ต่อมานะคะ Our train departs at 5 a.m., comma which is Very early for us นะคะ ก็บอกว่ารถไฟนะคะออกตอนตีห้านะคะ 5 a.m. นะคะ ถ้า PM ก็5โมงเย็นนะคะ which is very early for us ซึ่งมันแบบเช้ามากเลยอะสำหรับเรานะคะ อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าการที่รถไฟออกตอนตีห้านะคะ ก็คือเป็นการขยายทั้ง whole sentence เลยนะคะ ต่อมานะคะ I spent my time doing a PhD for 4 years in England, comma, which helps me to know more about the tradition and culture of English people นะคะ ก็คือตอนอาจารย์ไปเรียนปริญญาเอก4ปีนะคะที่อังกฤษ ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะคะทำให้อาจารย์ได้รู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมของคนอังกฤษค่ะ มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ relative pronoun ในรูปแบบต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ค่อยมั่นใจตรงไหนก็อย่าลืมไปดูวิดีโอทวนซ้ำอีกทีนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 3 นะคะ อาจารย์ยังเหลือตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการทบทวนความรู้นะคะแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเรียนไปเราอาจจะเข้าใจว่าเราเข้าใจ แต่ว่าเราจะเข้าใจแท้หรือไม่นั้นนะคะ ต้องไปดูตอนเราทำแบบฝึกหัดว่าเราตอบได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ